ด้วยฮะบนยอดฮะ ฟังเสียงร้องฮะ เป็นนกกรงหัวจุกฮะ เพลินๆอยู่ข้างบน อยู่ที่นี่มีธรรมชาติให้ดูเยอะฮะ นกหลากหลาย หัวดำๆฮะ นี่ เจ้านกตัวเล็กก็มากิน น้ำหวานในดอกไม้ฮะดอกตะแบก เพลินๆฮะ ชมธรรมชาติฟังเสียงธรรมชาติมีความสุข ไปละ เช้าๆมาอาบแดดฮะ ก็จะสั่นสักนิดหนึ่งนะถ่าย แบบ ซูมนะซูมไกลๆสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บธรรมชาติสวยงามมาฝากกันฮะ ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตาในชาแนลสวัสดีครับ